อะไรวะ
ครับผมเรียบร้อยครับผมหลังจาก ไปรับจ๊อบไอ้ จับไก่งวงเข้ากรงทั้งหมดมีเท่าไหร่ฮะ
72กรง
72กรงพี่น้องกรงละจักตัว
กรงละ45ตัว
กรงละ45ตัวสองรถไอ้
สองรถพ่วงอะ
สองรถพ่วงพี่น้อง
ตัวละ ไก่ละตัวละ10โลขึ้น
ตัวละ10โลพี่น้องโอ้เมื่อยหมดแต่ว่าคุ้มค่าเมื่อยบ่นะครับ
2,000
มาครับมื้อนี้มารับ จ๊อบครับ จับไก่งวงนะครับ วันนี้นะครับผมตอนนี้เวลา5 ทุ่มกว่าแล้วนะครับ จับไก่งวงนะครับ บรรยากาศครับผม จะได้เท่าไหร่นะครับ จะได้เท่าไหร่นะครับ วันนี้มารับจ๊อบนะครับ มารอลุ้นกันนะครับผมโอเคครับ เรียบร้อยแล้วพี่น้องสองคันครับผม มารับจ๊อบ จับไก่งวงนะครับ เข้ากรงพี่น้องแต่ถ้าเบิ้งนะครับ ว่ามืออื่นจะได้เท่าไหร่นะครับผม นี่คันที่สองครับผมเพิ่งแล้วครับ นะครับผม มือนี้ มาเฮ็ดรับจ๊อบครับนี่ครับผม ไก่งวงเด้อพี่น้องไก่งวงนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ สิได้จักบาทเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าสิคุ้มค่าเมื่อยบ่พี่น้อง ไปแล้ว ไปแล้วครับผมจักโมงล่ะไก่ จักโมงแล้ว ตี 1:30ครับพี่น้องเอาโอเคครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
อะไรวะ
ครับผมเรียบร้อยครับผมหลังจาก ไปรับจ๊อบไอ้ จับไก่งวงเข้ากรงทั้งหมดมีเท่าไหร่ฮะ
72กรง
72กรงพี่น้องกรงละจักตัว
กรงละ45ตัว
กรงละ45ตัวสองรถไอ้
สองรถพ่วงอะ
สองรถพ่วงพี่น้อง
ตัวละ ไก่ละตัวละ10โลขึ้น
ตัวละ10โลพี่น้องโอ้เมื่อยหมดแต่ว่าคุ้มค่าเมื่อยบ่นะครับจักชั่วโมงมาเห็น ฮอดเข้า
3 ทุ่มครึ่ง 4 ทุ่ม 5 ทุ่ม 6 ทุ่มตี 1 5
5 ชั่วโมงพี่น้อง5 ชั่วโมง ได้จักบาทมาเบิ่งกันครับเห็ดโอพี่น้อง200 400 600 800อันนี้คือ คนเดียวนะครับ นี่ครับ พี่น้องว่าคุ้มบ่800เช็คกับประมาณ 7,000 กว่าบาทไทยเฮา
7,000 7,800
7,800
เพื่อ
5 ชั่วโมง
ด้วย7,500ตอนนี้เรทประมาณ7,500 7,600
ประมาณนี้แหละครับ
ครับ
แต่ว่าเมื่อยอีหลีพี่น้องแต่ก็คุ้มค่าเมื่อยเนาะ
งาน
ใช้ละได้อยู่นะ
ได้คือกัน
นี่แล้วนี่ครับมาเบิ่งจักหน่อยก่อน
ได้คือกันครับ
นี่พี่น้อง ได้อีหลี คุ้มค่าเมื่อยนะครับตอนนี้ตีได้แล้ว
ตี 2
ตี 2พี่น้องเอา คลิปนี้เป็นกำลังใจให้พี่น้องแรงงานไทยทุกท่านนะครับผมนอนตัวเฮา
นอนแล้ว
สวัสดีราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ เดี๋ยวพี่น้อง โอ้ยเมื่อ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 ย คุ้มอยู่ 800เช็ค